สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการย่อยประกาศยำข่าวเสิร์ฟชาวชิปปิ้ง เป็นรายการที่ทีมงานของสมาคมช่วยกันย่อยกฎหมายประกาศของหน่วยงานภาครัฐและที่เกี่ยวข้อง จนได้ประเด็นสำคัญนำมาเสิร์ฟเพื่อนสมาชิก ครั้งนี้เป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยแปด เป็นข่าวระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยำข่าวแรกนะคะ มาจาก NSW นะคะ เป็นการประชาสัมพันธ์เปิดให้บริการระบบคำขอกลาง ในเรื่องของการขออนุญาตหรือรับรองนำเข้าส่งออกและนำผ่านพืชนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกและนำผ่านพืช ก็ได้แก่กรมวิชาการเกษตร กรมการค้าต่างประเทศ สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ กรมปศุสัตว์ แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะ ซึ่งตอนนี้ NSW เนี่ยค่ะเปิดให้บริการให้ผู้ประกอบการยื่นขออนุญาตหรือรับรองการนำเข้าส่งออกหรือนำผ่านพืชผ่านระบบ NSW นะคะ โดยได้จัดทำคู่มืออธิบายวิธีการใช้งานเพื่อให้ทุกท่านที่สนใจเข้าไปศึกษาได้นะคะ ข่าวที่สองมาจากสำนักงานประกันสังคมเป็นข่าวประชาสัมพันธ์เช่นกัน ก็ประชาสัมพันธ์ให้นายจ้างได้รับทราบว่า นายจ้างจะต้องดำเนินการในเรื่องของการแจ้งเข้าหรือออกลูกจ้างให้เป็นไปตามกำหนดเวลาเพื่อไม่ให้ลูกจ้างเสียสิทธิ์นะคะ ซึ่งการยื่น แจ้งนะคะการเข้าออกของลูกจ้างก็สามารถทำได้ทั้งแบบเอกสาร ก็สามารถไปยื่นที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ หรือยื่นผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะคะ เป็นระบบอินเทอร์เน็ตหรือเรียกว่า e-payment นะคะ ซึ่งถ้าไม่ดำเนินการตามระยะเวลาที่กำหนดนายจ้างก็อาจจะมีโทษนะคะ ก็ลองเข้าไปศึกษากันดูนะคะในข่าวประชาสัมพันธ์นี้ ข่าวที่สามนะคะมาจากกรมสรรพากรเป็นคำสั่งที่ ปหนึ่งหกสี่ทับสองห้าหกแปด เรื่องการขายสินค้านอกราชอาณาจักรโดยผู้ประกอบการจดทะเบียน ไอ ปหนึ่งหกสี่ทับสองห้าหกแปด นะคะเป็นคำสั่งให้เจ้าพนักงานสรรพากรถือปฏิบัติในการตรวจและแนะนำการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ซึ่งในคำสั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการแบ่งสรรปันส่วนตัวภาษีซื้อในกรณีที่ มีกิจกรรมที่เกิดขึ้นโดยผู้ประกอบการจดทะเบียน ซึ่งแบบหนึ่งเป็นแบบที่ต้อง อยู่ในระบบอีกแบบหนึ่งเป็นแบบที่ ตัว วี เอ ที ไม่อยู่ในระบบ วี เอ ที ตามกฎหมายของไทยนะคะ ก็จะมีการแบ่งสรรปันส่วนภาษีซื้อนะคะ ในคำสั่งนี้ก็มีการยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการทำธุรกิจให้เห็นนะคะ เพื่อให้เข้าใจตัววิธีการจัดสรรปันส่วนภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองนะคะ ข่าวต่อมามาจากกรมการค้าภายในนะคะ เป็นเรื่องกำหนดแนวทางการกำกับดูแลสินค้าเครื่องฟอกอากาศเป็นสินค้าควบคุม อันนี้เป็นเรื่องที่กรมการค้าภายในได้เชิญผู้เกี่ยวข้องหารือนะคะ ในในเรื่องที่จะมีการควบคุม เครื่องฟอกอากาศกับเครื่องดูดฝุ่นนะคะ ซึ่งขณะนี้เราก็มีปัญหาเรื่องของฝุ่นอยู่นะคะ กรมการค้าภายในจึง ได้หารือผู้เกี่ยวข้องเพื่อที่จะขอความเห็นนะคะ เพราะว่าจะได้ออกประกาศใดๆก็ตามนะคะ มาใช้ป้องกันการขาดแคลน แล้วก็ทำให้ราคาเนี่ยสามารถจับต้องได้ กระบวนการของกรมการค้าภายในก็คือหลังจากที่เชิญผู้เกี่ยวข้องหารือแล้วก็จะรวบรวมข้อคิดเห็น เสนอคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ แล้วเสนอต่อคณะรัฐมนตรี ซึ่งเรื่องนี้ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ข่าวสุดท้ายมาจากกรมสรรพสามิตเป็นประกาศเรื่องกำหนดแบบคำขอ แบบใบอนุญาต และแบบอื่นๆ ตามพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิต พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับที่ หก ตัวประกาศนี้ก็บังคับใช้ตั้งแต่วันถัดจากวันออกประกาศ ซึ่งก็ออกประกาศไปเมื่อ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ประกาศนี้ก็ยกเลิกใบอนุญาตผลิตไพ่ แบบใบอนุญาตนำสุราเข้ามาในราชอาณาจักรนะคะ ซึ่งเป็นแบบที่ปัจจุบันนี้ใช้อยู่ตามประกาศที่ลงวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็ออกแบบตัวใบอนุญาตใหม่ตามท้ายประกาศนี้ แต่ว่าใบอนุญาตที่ออกไว้นะคะ ก่อนประกาศนี้ใช้บังคับ ซึ่งผู้ ประกอบการได้รับมาจากกรมสรรพสามิตแล้วก็ยังสามารถใช้อยู่จนกว่าจะสิ้นสุดโดยเงื่อนไข หรือโดยระยะเวลาหรือมีคำสั่งยกเลิกเปลี่ยนแปลง และทั้งหมดนี้คือย่อยประกาศยำข่าวสำหรับสัปดาห์นี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม